สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลสถานที่ขึ้นมานะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนกันในหน้าที่ 37 ค่ะ เรามาดูสิคะเขาบอกให้ปลูกกล้วยเหมือนกัน ในกิจกรรมวันนี้ใช่ไหมคะ เราจะสนทนาจากภาพและใช้นิ้วมือลากเส้นตามรอยปะนะคะ พาเด็กไทยไปหาเพื่อนบ้านแต่ละประเทศแล้วใช้สีเทียนลากตาม ในภาพแรกก็จะเป็นเด็กในประเทศไทยใช่ไหมคะ ภาพที่สองจากประเทศเวียดนาม ประเทศลาวและประเทศเมียนมานะคะ เขาจะปลูกกล้วยใช่ไหมคะ เราต้องใช้นิ้วมือลากไปก่อน แบบนี้ จากนั้น เด็กจากประเทศไทยไปหาประเทศเวียดนาม เสร็จแล้วเวียดนามก็จะเดินทางมาหาประเทศลาว เจอประเทศลาวแล้วก็ประเทศลาวก็จะเดินทางไปหาประเทศเมียนมานะคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอลากตามรอยปะเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เจอแล้วเดินทางมาต่อเอากล้วยมาให้กับประเทศลาว ลาวก็เอากล้วยมาให้กับประเทศเมียนมานะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ
มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย10 ประเทศถึงจะไม่เหมือนกันมาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ลาวไทยเมี ยนมา มาเลเซีย 10 ประเทศถึงจะไม่เหมือนกัน มาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา
เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอ่านคัด A ถึง Z ขึ้นมาเลยนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ 21 จะเรียนกันในตัวอักษรตัว J นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อน J J จักแปลว่าเหยือกนะคะ เด็กๆก็เขียนตามเลยค่ะ อันดับแรกแบบนี้ก่อนแล้วก็ลากลงมาข้างล่างแบบนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็มาคัดข้างล่างนะคะ ให้ครบทุกตัวเลยค่ะ พร้อมกับระบายสีรูปภาพเหยือกให้สวยงามนะคะ ลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1คะวันนี้ใบงานศิลปะของเด็กๆนะคะจะให้ระบายสีรูปภาพธงชาติประเทศอาเซียนนะคะ ตัวอย่างจะมีอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้คือ10ประเทศอาเซียนส่วนด้านล่างก็จะเป็นธงต่างๆของแต่ละประเทศให้เด็กๆระบายสีลงไปตามตัวอย่างด้านบนนะคะอันนี้คุณครูก็ทำมาเป็นตัวอย่างบางส่วนแล้วเด็กๆลองดูสิคะรูปภาพแรกก็คือประเทศไทยใช่ไหมคะคุณครูก็ระบายเสร็จแล้วจะมีมาเลเซีย มีสิงคโปร์นะคะมีบรูไนแล้วก็ลาว ที่เหลือเนี่ยเด็กๆจะต้องระบายเองนะคะ ดังตัวอย่างข้างบนนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆลองไปฝึกทำกันดูเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทำผลงานของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูได้ค่ะ ทำเลยค่ะ